เอาละครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ทำการสมัครรหัสเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาปั้นรหัสเซิร์ฟไทยแล้วก็จะมาแจกให้คนดูนะครับรหัสนี้วันที่1ก็เหมือนเดิมได้กระเป๋าเดี๋ยวมาดูกันว่ารหัสนี้มันจะตึงหรือเปล่าผมจะมาปั้นในวันนี้เนี่ยกิจกรรมวันนี้ก็มีเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำการเติมเลยดีกว่านะ แล้วก็อันนี้ก็สุ่มฟรีนะ ตามเลยดีกว่า ได้ร่มนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำการเติมกันก่อนนะครับผม
ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ CookieLand Shop รับเติม Free Fire แบบ UID และ Pass แล้วก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่อยากจะเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
และตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเติมเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็มีอยู่ 5,000 เพชร แล้วก็พรามจากไม่มีเวลตอนนี้ก็เลเวล3แล้วนะครับผมเลเวล3ก็ได้ ice wall กับสัญลักษณ์นะ เดี๋ยวเราจะมารับของรางวัลจากการเติมกันก่อนนะ ตรงนี้ก็ได้ 260 เพชร แล้วก็กิจกรรมเติมเงินได้ชุดผู้หญิงมา1เซตแล้วก็ได้ skin ปืนแม็ก10นะครับแล้วก็มีอะไรบ้างอะเติมปุ๊บรับปั๊บตรงนี้ก็ได้อีก20 เพชร โอเค และตอนนี้เพชรของเราก็มีอยู่ 5,344 เพชร เดี๋ยวจะมาแต่งตัวผู้หญิงดีกว่านะ
Oh, man.
เดี๋ยวจะมาใส่ ชุดที่เขาให้มาเมื่อกี้เนี่ยที่ได้มาจากกิจกรรมเติมนะครับและแน่นอนอยู่แล้วอย่างแรกเนี่ยผมก็จะมาซื้อของในร้านค้าแห่งความมืดนะครับ
Take over Horizon.
Okay.
จะทำให้รหัสเราตึงเนี่ยเราก็ต้องมาซื้อของในนี้เราก็จะเหมาให้หมดเลย รับสิทธิพิเศษ 90นะตรงนี้ บึ้มอุ้ยโอเค โอเคนะโอเคนะรหัสใหม่เนี่ยเราก็จะมาซื้อชุดมินาโตะแล้วก็เนี่ยชุดผู้หญิงก็จะซื้อเหมาให้หมดเลย99เพชรจัดมาก่อน1เซตนะครับผมแล้วก็เซตผู้ชายผมก็จะเอานะครับผู้ชายก็สวยนะหัวก็เท่อยู่นะไปนะครับผมอีก99เพชร แล้วก็รอยสักโบราณอันนี้ก็29เพชรนะเหมือนรหัสหลักผมเลยนะ ที่พี่ปั้นคลิปล่าสุดเนี่ยรหัสนั้นก็ได้ 90% เนาะและพี่ก็จะมาซื้อชุดมินาโตะนะครับ นี่จัดไปนะครับผม149เพชร โคตรจะคุ้มอ่ะในนี้อ่ะอย่างคุ้มอ่ะบอกเลย ได้ชุดแรด้วยเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ท่าเต้นนะครับผมคาถาเทพสายฟ้าเหินท่านี้โคตรเท่เลยนะแล้วก็มีตั๋ววงล้อ MP40 อ่ะ20เพชรจัดไป แล้วก็มีโทเค็น EVO กลางนะครับผมสำหรับอัพปืนเลเวลเนี่ย จัดไป250เพชร3 2 1ผมต้องได้เท่าไหร่อ่ะผมต้องได้250ขึ้นไปนะถึงจะคุ้มเนี่ย 256 โอเค เฮ้ย 256 เท่ากับ 2,500 เพชรแล้วเนี่ย ยังไงก็คุ้มอ่ะ แล้วก็ ชิ้นส่วนมันสามารถแลกกับอะไรได้บ้างเนี่ย 20 เพชรเองอ่ะ ผมก็ซื้อไปก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะแลกอะไรได้บ้างเนี่ย
Okay.
แล้วก็มีอะไรเหลือบ้างเนี่ย ไอวอลผมไม่เอาดีกว่านะ ก็ท่าเต้นนะ 119 เพชร จัดไปครับผม นี่สวมใส่เลยครับ
Wow.
แล้วก็สลับมาฝั่งแพ็คมินาโตะกันบ้างนะครับ มีดคู่ในเนี่ยผมก็จะไม่ซื้อแล้วกัน แล้วก็ท่าเต้นอันนี้ก็กวนส้นตีนดีผมก็จะเอานะ 29 เพชร เราซื้อแบบรวดเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ สุ่มอะไรได้บ้างเนี่ย ตั๋วกลาง อ่ะ ซื้อไปก่อน ซื้อได้ 10 ใบนะ 10 เพชรเอง แล้วก็โทเค็น EVO กลางอันนี้ก็แน่นอน เราก็ต้องซื้ออยู่แล้ว 200 โทเค็นนะครับ 200 เพชร เราจะมาซื้อปืนอัพด้วยวันนี้อ่ะ เรามีโทเค็นเยอะเนี่ย ซื้อปืนอัพยังไงก็คุ้ม ผมซื้อในร้านค้าแห่งความมืดทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 เพชรนะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวผู้ชายกันต่อนะ เราจะมาใส่ชุดมินาโตะนี่ แล้วก็มันมีอะไรบ้างอ่ะ ตอนนี้ลัคกี้เนี่ย อันนี้ก็ตู้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ แล้วก็มีหน้ากากสุดฮิต อุ้ย อันนี้ก็สุ่มได้นะ ผมมีอยู่ 5 ใบเนี่ย แล้วก็มีอยู่ 20 โทเค็นนะครับ หน้ากากไม่มีเอฟเฟกต์เลยเหรอ สุ่มไปก่อนแล้วกัน ได้มาอีก 7 อันนะครับ อันนี้ก็น่าจะหมดเยอะอยู่นะ ในนี้เนี่ย ผมมีอยู่ 27 อันน่ะ
Nope.
ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน แพ็คนี้เนาะ แล้วก็ MP40 มรดกของอุจิวะ ผมมีอยู่ 10 เอ้ย 20 ใบนะ มันต้องใช้ โอ้โห 379 เฮ้ย ผมต้องดวงดีดิ ผมต้องได้ 100 เนี่ย ถ้าผมได้ 100 เนี่ย ผมเอาแน่นอนนะ skin MP40 เนี่ย จัดไปครับผม 10 ใบแรก จะได้แล้วป่ะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เฮียคิดว่า MP40 ออกนะ โอ้โห AK ทำให้ตกใจทำไมวะเนี่ย AK ผมคิดว่า MP40 ออก รหัสใหม่มักจะดวงดีนะ ได้มาอีก 16 โทเค็นนะครับ แล้วก็มันมี ชุดอุจิวะอิทาจิด้วยนะ ชุดนี้ก็โคตรเท่ แต่มันก็ใช้เยอะนะครับ เพชรของเรามีจำกัดนะเนี่ย มีแค่ 4,000 เองอะ แล้วก็รวมปืนประจำเดือนอะ 10 ไป 10 ตัวนะครับผมมีอยู่ 10 ตัว โอ้โห ทำไมมันไม่ดวงดีวะ มันไม่ออก skin ปืนข้างในเลยเนี่ย
Nope.
ก็ปืนอัพผมก็จะเอาอยู่แล้ว 1 กระบอกเนี่ย
Okay.
ผมจะมาสุ่ม MP40 กันก่อนนะครับ เอ้ย แต่ว่ามันก็ต้องหมดเยอะนะ ผมมีแค่ 31 เองอะ เพชรของเราก็มีไม่เยอะ อ่ะ สุ่มฟรีไปก่อน ได้มา 2 อัน เดี๋ยวผมจะมาเอาปืนอัพกันก่อนแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือผมก็จะทำอะไรก็ได้นะ เฮ้ย แล้วก็มีท่าเปิดตัวผมลืมดูแล้วเนี่ย เผื่อมันจะมีดวงนะครับ รหัสผมก็เหมาตู้นะครับ แพ็คนี้ มา 9 เพชร ขอแบบว่ามีดวงหน่อย รหัสใหม่นะเนี่ย รหัสใหม่ขอมีดวงหน่อย อุ้ย อุ้ย เกือบได้นะเนี่ย เอ้ย ผมว่ารอบนี้มันมาว่ะ 19 เพชรนะครับ 3 2 1 รอบนี้ผมว่ามาชัวร์ เมื่อกี้มันก็เกือบจะได้แล้ว โอ้โห ไม่ใช่ 49 เพชร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย 99 เพชรนะครับ อันนี้ก็ครั้งสุดท้ายละ ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 นี้ไม่ควรละ อันนี้แพงละ ครั้งที่ 5 เนี่ย เฮ้ย โอ้โห มันขุดบ่อล่อปลาอีกแล้ว ที่อะไรเนี่ย มันขุดบ่อล่อปลาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเอาปืน 7 กันก่อนละกัน ที่ผมโดนขุดบ่อล่อปลาอีกแล้ว จัดไปครับผม 150 เพชร อันนี้มันก็การันตีนะ 100 เนี่ย รัวๆเลยแล้วกัน โอ้โห ผมขอโทเค็นหน่อยได้ไหม โอเค มา 1 อัน 2 อัน เฮ้ย สวย เฮ้ย มารัวๆ ครั้งที่ 7 นะครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว ครั้งที่ 8 แล้วก็ครั้งที่ 9 นะครับ เฮ้ย ได้มา 7 โทเค็นเลยนะ รอบนี้เนี่ย เพชรของผมก็มี 2,700 และนี่ก็คือครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะได้ปืนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากได้สกานะ ถ้าผมได้ฟาร์มาเนี่ย ผมว่าน้องๆ น่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ฟาร์มา อ่ะ ขอแบบไม่เอาฟาร์มาแล้วกัน ปืนไหนก็ได้ โอเค P90 ปืนใหม่นะ โอเคครับผม แล้วก็เราจะมาแลกอันนี้นะครับ โทเค็น โอเค และตอนนี้เพชรของเราก็เหลือ 2,500 เดี๋ยวพี่จะมาอัพปืนของเรากันก่อนนะ ปืนอัพเวล นี่ P90 ปืนใหม่ล่าสุดเลยนะ ไปหน้าอัปเกรด ผมมีอยู่ 600 อุ้ย มีเยอะมาก เลเวล 2 ก็ใช้แค่ 30 จัดไปครับผม เลเวล 2 เลเวล 3 ก็ใช้ 60 เลือดอัดไปเลยครับ โทเค็นอีโวกลางเรามีเยอะ เลเวล 4 120 จัดไปครับผม นี่ เอฟเฟกต์ปะทะ เลเวล 4 แล้วนะครับ และเลเวล 5 240 ผมก็จะอัพเลเวล 5 ด้วยนะ ไป นี่เอฟเฟกต์สังหารนะครับ เลเวล 5 แล้ว และเลเวล 6 ก็ใช้ไม่พอนะครับผม มันต้องใช้อีก 245 โทเค็น ก็คือมันเยอะ 245 โทเค็นเนี่ย โคตรเยอะเลยนะ มาตอนนี้ก็เหลือ 2,400 เราจะมาเอาอะไรดีอ่ะ MP40 หมดเท่าไหร่เนี่ย อ่ะ สุ่มฟรีไปก่อน
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
กล่อง skin ปืน ได้มา 3 วันนะครับ พระจันทร์สีเลือด ลดต่ำลงอะไรอะท้าทายนินจาอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็ต้องไปทำภารกิจเอานะ
นินจาเนี่ย
อ่ะฟรี ท้าทายนินจา จะชนะหรือเปล่า
เทวีสุริยะ
บึ้มไผ่แพ้
สบายใจได้ ฉันเป็นพัก
นายมันอ่อนแอ
โอเค อันนี้ก็ทำภารกิจก็ได้ชุดนะครับผม
ทำไมถึงได้อ่อนแอรู้ไหม
Okay.
ผมจะมาสุ่มอะไรดีอ่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
2,500 นะ MP40 อันนี้มันก็เปลี่ยนได้ 3 แบบเลยนะ อันนี้ก็แบบที่ 1 แล้วก็อันนี้ก็แบบที่ 2 โอ้โห มันโคตรสวยเลยนะ โอ้โห มี 3 สีด้วย 3 สี 3 แบบนะ จะเอาไหมเนี่ย พี่ตัดสินใจจะเอา MP40 นะ จัดไปครับผม 100 เพชร 10 ครั้ง รอบนี้ก็ยังได้ส่วนลดอยู่นะ 33% เนี่ย จัดไป ข้าม โหทำไมมันไม่แตก 100 บ้างวะ เฮ้ย ไปอ่ะ โอ้ย คิดว่า MP40 มาซะแล้ว รอบนี้ก็ได้มา 22 โทเค็น ถือว่าโอเค ถือว่าได้เยอะ จัดไป 150 MP40 ออกเลยได้ไหม ไม่แตกนะครับ ขอข้ามนะรอบนี้ บึ้ม โห 19 โทเค็น ข้ามอีกรอบ เฮ้ย โอ้โห skin ปืนแม่ง เกมทำอย่างนี้ทำไมวะ <laughs> ผมคิดว่า MP40 มาซะละตอนแรกเนี่ย ตอนนี้ก็ขาดอีก 300 โทเค็นนะ ก็แบบฟรีแบบง่ายๆนะ ถ้าผมได้ 100 เนี่ยก็คือแบบน่าจะพอนะ เพชรเนี่ย ขอ 100 หน่อย แตกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมเลเวล 2 เองเนี่ย 20 โทเค็น GM ครับ ผมเลเวล 2 เอง ผมเลเวล 2 เองเนี่ย โอ้โห โอ้โห อย่างเค็มนะฮะ เหลือ 1,200 เพชร 17 โทเค็น 186 ก็ขาดอีก 200 โทเค็นนะ เฮ้ย ถ้าผมได้ 20 20 นี่พอเนี่ย ถ้าผมได้ 20 ทุกครั้งน่าจะพออยู่ เนี่ย 1,000 เพชรเนี่ย ข้าม เฮ้ย แตก 100 หน่อยได้ไหม ขอออกแล้วก็เข้าใหม่ดีกว่า แม่งผมว่าแบบไม่มีดวงจังวะ มันไม่มีดวงอย่างนี้เนี่ย จัดไปครับผม ขอ100พอชัวร์ถ้าได้100เนี่ย19โทเค็นนะครับ อีก150ไป และตอนนี้ก็สุ่มได้อีก4ครั้งนะ โอ้โหเฮียผม ไม่มีดวงขนาดนี้เลยเหรอวะ รหัสใหม่นะเว้ย GM Level 2 เพิ่งสมัครมาแล้วก็เติมเลยนะ โอ้โหกะจะแบบ ไม่ให้แบบมีดวงกันหน่อยหรอ <laughs> เฮีย ไม่อยากเติมเพิ่มเนี่ย อีก3ครั้งนะครับที่ผมสุ่มได้เนี่ย ข้าม กล่องสกินปืนนะ15โทเค็น ขาดอีก100อ่ะ ถ้าผมได้100ก็คือแบบไม่ต้องเติมเพิ่มอ่ะ GM จัดให้ผมหน่อยดี100โทเค็น100โอ้ และตอนนี้ก็ รอบสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีดวงหรือเปล่านะครับ ขอไป1ครั้งก่อน บึ้ม3โทเค็นมา3 2 1ถ้าแตก100ก็คือไม่ต้องไปเติมเพิ่ม ถ้าไม่แตกก็คือต้องเติมเพิ่มอ่ะ เพราะว่ามันจะได้อยู่แล้วน่ะ จัดไปครับผม3 2 1 let's go นะฮะ จัดไป เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้มา20โทเค็นนะครับ ก็ขาดประมาณ60โทเค็น60โทเค็นเนี่ยผมว่าสุ่มสัก3รอบน่าจะพอแล้วแหละ60โทเค็นเนี่ย โอเค
Okay.
เดี๋ยวผมจะไปทำการเติมแป๊บนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเพชรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่692เพชร มา ผมไม่ยอมว่ะ ยังไงก็ต้องเอาให้ได้เนี่ย มรดกของอุจิวะ ใครได้รหัสนี้ไปก็บอกเลยของเรๆเลยนะ มี MP40 กับชุดมินาโตะเนี่ย ไปต่อเลย ไม่ลุ้นละ100เนี่ย ข้าม ได้มา15นะครับ ตอนนี้ก็สุ่มได้อีก2ครั้ง จัดไปครับ ข้าม 16 โทเค็นนะครับ มา รอบสุดท้ายละ 150 เนี่ย 150 รอบสุดท้ายแล้ว จัดไปครับ ข้ามเลยดีกว่ายังไงก็ได้ อะไรเนี่ย โอเคก็ครบพอดีนะครับผม 379 โทเค็นนะครับ มาผมจะมาแลกแล้วมรดกของอุจิวะนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปทดลองกันก่อนละกัน ลืมดูเลยเมื่อกี้เนี่ย ว่ามันทดลองได้นะ มันยังไงเนี่ย skin นี้ นี่ก็คืออุ้ยเอฟเฟกต์โคตรเท่อะแล้วก็อ่ะระบบที่2โอ้อันนี้สีฟ้าอันนี้ตายเลยทำไมอ่ะ
First blood.
แล้วก็ระบบที่3เชี่ย
Quadra kill.
แม่งอย่างเอาอ่ะ
Wow!
โอ้โหคุ้มจัดว่ะ ก็ประมาณ 3,000 เพชรประมาณนี้นะ MP40 เนี่ยผมไม่มีดวงด้วยแหละ ไม่แตก100เลยโอเค มาเลยครับผมสุดยอดไปเลยนี่ MP40 ของเรานะครับ เชี่ย โคตรอลังการอะ สวมใส่เลยครับแล้ววันนี้คนดูคิดว่าผมคุ้มหรือเปล่า จะมาซื้อของให้หมดกันก่อนนะ มีอยู่77เพชรนะครับผมจะมาซื้ออะไรดีอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย ชิ้นส่วนผลึกลองใหม่คืออะไรปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันสุ่มอะไรได้บ้างอ่ะ น่าจะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ไม่น่าจะสุ่มอะไรได้นะ
Nope.
ผมว่า ไม่ซื้อดีกว่า77แล้วก็จะซื้อมีดคุไนมินาโตะดีกว่าซื้อเก็บไว้นะ69โอเคตอนนี้ก็เพชรของเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้นะครับว่าผมได้อะไรมาบ้าง
Okay.
อาวุธนะครับผมก็หลักๆก็ได้2 skin ปืน ปืนที่ผมได้ก็ MP40 กับ P90 Level 5 นะครับ ซึ่งตอนนี้โทเค็น EVO กลางก็ยังเหลืออีก155ปะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ก็ถ้ามีอีก1 skin ปืนก็สามารถอัพถึงเลเวล4น่าจะพออยู่นะ เดี๋ยวผมจะถือ MP40 นี่ มันเปลี่ยนสีในนี้ได้หรือเปล่าโคตรเท่อะ เปลี่ยนได้ปะ เปลี่ยนไม่ได้นะอ๋อเปลี่ยนได้นี่ผมจะเอาเป็นสีม่วงนะครับอ้าว
Oh, man.
อันนี้ท่านะครับคาถาเทพสายฟ้าเหินโอเท่ แล้วก็ชุดที่ผมได้นะครับวันนี้ก็มีเซตผู้ชายอันนี้1เซตแล้วก็มินาโตะนะครับแล้วก็ผู้หญิง1เซตก็ได้แค่นี้นะครับ
Okay.
แล้วก็หมวก6คางินะครับได้ปืนตึงๆเลยครับผมด้านนี้แล้วก็มีรอยสักโบราณด้วย ก็ของที่ได้มาก็ประมาณนี้ผมดวงไม่ดีด้วยที่ผมไปสุ่ม MP40 เนี่ย
Nope.
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้มีแบบนี้อีกก็กดไลค์ให้ถึง 4,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเติมแบบเดือดๆเลยจะมาแจกให้คนดูเนี่ยโอเคครับผมบ๊ายบายครับ